ที่อ้างว่าประชาชนทั่วประเทศจำนวนมากคัดค้าน อ้างว่าประชาชนจำนวนมากคัดค้านนิรโทษเรื่องนี้คำว่ามากของท่าน มันนามธรรมครับถ้าอยากเห็นที่เป็นวิทยาศาสตร์ต้องไปทำประชามติ และการนิรโทษกรรมคดีนี้ก็ไม่ได้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา 6 หลัก The King can do no wrong มาพร้อมกับ The King can do nothing ท่านที่ไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมคดีมาตรา 112 แล้วยกมาอ้างท่านต้องไปศึกษาหลักการนี้นะครับถ้าจะมีการกระทำไหนนะครับที่ไม่ควรนิรโทษกรรมผมพูดไปแล้วเพื่อที่เราจะหยุดวงจรลอยนวลพ้นผิดสิ่งนั้นก็คืออาชญากรรมรัฐถ้าจะมีการกระทำไหนที่ไม่ควรนิรโทษกรรมเลยเพื่อที่เราจะได้หยุดวงจรอุบาทอย่างการรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ สิ่งนั้นคือการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเราไม่ควร นิรโทษ รัฐประหารปี 2549 รัฐประหารปี 2557 ทำให้เราเสียเวลาในการพัฒนาประเทศไปเกือบ 20 ปีนะครับ คนโง่พวกนี้อยากมีอำนาจบริหารแต่ทำงานไม่เป็นจึงใช้ขวานโค่นต้นมะม่วงเพื่อเก็บผลกิน เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมเชตวัน เตือประโคนครับสสพรรคประชาชนจังหวัดปทุมธานีผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนี้เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับรับรองส่งให้กับรัฐบาลเพื่อดำเนินการต่อไป ท่านประธานครับผมเห็นด้วยกับคำของอาจารย์โคทมอาริยาที่ปรึกษากรรมาธิการขออภัยที่เอ่ยนามครับไม่เสียหายที่บอกว่าไม่มีความผิดใดที่จะยกโทษให้ไม่ได้ ครับและผมก็จะขอเสริมขอวิสาสะเสริมประโยคของตัวเองเข้าไปด้วยอีกท่อนหนึ่งว่าถ้าจะมีความผิดที่ไม่ควรได้รับการนิรโทษกรรมสิ่งนั้นคืออาชญากรรมรัฐและการรัฐประหารครับ ทุกเหตุการณ์ทุกการชุมนุมครอบคลุมมาตั้งแต่ 1 มกราคม 2558 ถึงปัจจุบันซึ่งก็คือวันที่นำรายงานชิ้นนี้เข้าสภาใช่ไหมครับผมเห็นด้วย ว่าเราควรที่จะมีการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนไม่ว่าคดีหลักไม่ว่าคดีรองหรือไม่ว่าคดีที่ท่านจะให้นิยามว่าเป็นคดีที่มีความอ่อนไหว แต่แน่นอนถ้าจะมีความผิดที่ไม่ควรนิรโทษกรรมให้นั่นก็คือ กรณีผู้สั่งการหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำการปราบปรามประชาชนอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต และยังไม่มีกระบวนการค้นหาความจริงยังไม่ได้รับการลงโทษยังไม่มีการเยียวยาผู้สูญเสียหรือแม้แต่ยังไม่มีการเอ่ยปากขอโทษจากใจจริงท่านคิดว่าญาติพี่น้องของผู้สูญเสียเขาจะรู้สึกอย่างไรครับ การชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย 2548 ถึง 51 การเสียชีวิตของพันตำรวจโทเมธีชาติมนตรีและคุณอังคณาระดับปัญญาวุฒิเรารู้ความจริงแล้วหรือยัง การชุมนุมของนปก.นปช.เมื่อ 2550 ถึง 53 ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต 99 ศพ บาดเจ็บกว่า 2,000 ความจริงปรากฏแล้วหรือไม่ การชุมนุมของกปส 2556 ถึง 57 ที่แม้จะไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการนะครับแต่สื่อหลายสำนักก็รวบรวมไว้ว่ามีผู้เสียชีวิต 29 คนบาดเจ็บ 147 คน ความจริงคืออะไร และการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาเยาวชนประชาชน 2563 ถึงปัจจุบัน การเสียชีวิตในเรือนจำของคุณบุ้ง เนติพรเสน่ห์สังคม การที่ทนายความสิทธิมนุษยชนอย่างอานนท์นำพาถูกรัฐละเมิดสิทธิมนุษยชนเสียเอง ความดำมืดนี้ใครรับผิดชอบ เคลียร์แล้วหรือไม่ ทั้งหมดที่ผมพูดมาคำตอบคือยังครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวถึงพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงของผู้สูญเสีย เหล่านี้ยังรอรัฐบาลไทยทำความจริงให้ปรากฏอยู่นะครับ ท่านประธานครับในการทำงานของกรรมาธิการท่านได้มีการศึกษาและสังเคราะห์กฎหมายที่เกี่ยวกับนิรโทษกรรมร่างพรบนิรโทษกรรมที่พรรคการเมืองเสนอมารวมถึงคำสั่งนายกรัฐมนตรี 66/23 อลือลั่น ผมเห็นด้วยครับว่าทางออกของความขัดแย้งคือนิรโทษกรรมเห็นด้วยและพร้อมสนับสนุนอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่เราควรต้องทำควบคู่กันไปด้วยนั่นก็คือกระบวนการค้นหาความจริงใช่ไหมครับ เรามีพรบนิรโทษกรรมแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่กระทำความผิดอันเนื่องเกี่ยวกับการเดินขบวนเมื่อ 13 ตุลาปี 16 ออกมาในปี 16 เรามีพรบนิรโทษกรรมผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องในการชุมนุมในม.ธรรมศาสตร์ในเหตุการณ์ 6 ตุลานะครับ 4-6 ตุลาปี 19 ออกมาในปี 21 เรามีพรบนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำผิดเนื่องในการชุมนุมระหว่างวันที่ 17 พฤษภาถึง 21 พฤษภาปี 35 ที่ออกมาในปี 35 ถามว่าเหล่านี้ ที่มีผู้บาดเจ็บล้มตายจากสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมรัฐนี้จากการสลายชุมนุมอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตนี้ความจริงปรากฏแล้วหรือไม่ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ลืมไม่ได้จำไม่ลงครับอย่างเหตุการณ์ล้อมปราบนักศึกษาและประชาชนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมปี 2519 กรรมาธิการและเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านในที่นี้ผมดูจากประวัติของท่าน โชคโชนท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ด้วยบางคนถูกสั่งฟ้องบางคนถูกดำเนินคดีข้อหาล้มล้างการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็ต้องหลบหนีเข้าป่าจับอาวุธสู้ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย คดี 6 ตุลา 2519 นะครับกว่าที่เรื่องนี้จะขึ้นศาลหลายๆท่านก็ทราบดี กว่าจะมีการไต่สวนขออภัยครับก็ล่วงเลยมาจนถึงปี 2521 และเมื่อสืบพยานฝ่ายเจ้าหน้าที่ความจริงถูกเปิดเผยมากขึ้นตำรวจเปิดว่าใครมาจากหน่วยไหนใครเป็นผู้สั่งการสืบพยานถึงผู้เกี่ยวข้องระดับนายพลและอาจไปกระทบกับผู้มีอำนาจสุดท้าย 15 กันยา 2521 ผู้มีอำนาจก็สั่งปิดเกมผ่าน3วาระรวดนะครับในวันเดียว และไม่มีการสืบสวนเรื่องเหตุการณ์ 6 ตุลาคมอีกเลย ผมหนุนเรื่องนิรโทษกรรมครับแต่กระบวนการค้นหาความจริงก็ต้องทำท่านประธานนิรโทษกรรมคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับที่เสนอนี้ ไม่ใช่การแก้ม.112 นะครับและก็ไม่ใช่การยกเลิก112ด้วยนิรโทษกรรมคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา112ไม่ใช่แก้112กฎหมายตัวนี้ยังอยู่ หากแต่นี่เป็นการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่โดนคดีซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามีแรงจูงใจทางการเมืองทั้งสิ้นเป็นคดีการเมืองใช้กลั่นแกล้งใส่ร้ายทำลายกันทั้งสิ้น ที่อ้างว่าประชาชนทั่วประเทศจำนวนมากคัดค้าน อ้างว่าประชาชนจำนวนมากคัดค้านนิรโทษเรื่องนี้คำว่ามากของท่าน มันนามธรรมครับถ้าอยากเห็นที่เป็นวิทยาศาสตร์ต้องไปทำประชามติ และการนิรโทษกรรมคดีนี้ก็ไม่ได้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา 6 หลัก The King can do no wrong มาพร้อมกับ The King can do nothing ท่านที่ไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมคดีมาตรา 112 แล้วยกมาอ้างท่านต้องไปศึกษาหลักการนี้นะครับหรือการอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับคดีที่ 3/2567 ก็ ไม่ใช่เช่นกันครับ ท่านประธานครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าจะมีการกระทำไหนนะครับที่ไม่ควรนิรโทษกรรมผมพูดไปแล้วเพื่อที่เราจะหยุดวงจรลอยนวลพ้นผิดสิ่งนั้นก็คืออาชญากรรมรัฐถ้าจะมีการกระทำไหนที่ไม่ควรนิรโทษกรรมเลยเพื่อที่เราจะได้หยุดวงจรอุบาทอย่างการรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ สิ่งนั้นคือการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเราไม่ควร นิรโทษ รัฐประหารปี 2549 รัฐประหารปี 2557 ทำให้เราเสียเวลาในการพัฒนาประเทศไปเกือบ 20 ปีนะครับ หนึ่งในคนเดือนตุลาผมเพิ่งอ่านบทความเข้ามาหนึ่งในคนเดือนตุลาที่หลบหนีเข้าป่าพร้อมๆกับเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับ ภายใต้นามปากกามุกดาสุวรรณชาติเขียนเปรียบเทียบเกี่ยวกับการยึดอำนาจ 2549 กับ 2557 ไว้อย่างเห็นภาพครับว่า คนโง่พวกนี้อยากมีอำนาจบริหารแต่ทำงานไม่เป็นจึงใช้ขวานโค่นต้นมะม่วงเพื่อเก็บผลกินฝากให้คิดด้วยครับขอบคุณครับ